เฮ้ยทุกคน หืม ไหลเรื่อยๆเลยแตกนะคะ แตกอีกแล้ว โอ้โห สุดยอด
กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่ ไข่ทองคำ
สวัสดีสวีดัสเพื่อนๆทุกๆคนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องกุ๊กไก่ไข่ทองคำนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันใน Megagame นะคะ เช่นเดิมนะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ กุ๊กจะพาทุกคนเนี่ยมาปังหรือมาพังนะคะ ทุกคนมาลุ้นกันนะคะว่าจะพาทุกคนเนี่ยไปปังหรือเปล่าหรือว่ามันจะพังนะคะ วันนี้กุ๊กก็มากับยอดเบาๆอีกแล้วนะคะ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า จะไปได้ถึงขนาดไหนนะคะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้ก็จะเป็นของค่าย พี จี เหมือนเดิมนะทุกคน เดี๋ยวขอเลือกเกมก่อนเนาะว่า จะเล่นเกมอะไรดี สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กุ๊กด้วยนะคะ เกมอะไรดีอะทุกคน อ่ะ เกมนี้แหละ Candy Bonanza นะฮะ พอพร้อมแล้วก็ ไปกันเลยครับ วันนี้เราก็มาในสไตล์หวานๆนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าเกมจะหวานเหมือนเราหรือเปล่านะ อะไรครับเนี่ย ไม่ต้องขำ <laughs> อะไรเนี่ย โอเคค่ะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปกันเลยจ้า อืม ก็หมุนกันไปก่อนเลยนะคะทุกคน อือหือ ช็อตนี้มาถึงก็ โอเคเลยทุกคนดูดิ โอ้โห เฮ้ย อือหือ ก็แต่ก็ยังโอเคนะทุกคนได้มันหกร้อยเจ็ดสิบนะ เรามาปรับยอดขึ้นกันดีกว่าฮะ ไปกันเรื่อยๆครับ ไปกันเรื่อยๆ อือหือ โอเคเลยทุกคนถือว่าเปิดหัวมาแค่สองรอบนี่คือ โอเคเลยอะ ไปกันต่อฮะ อืมไหลไหมโหไม่นะไม่ไม่ไม่ เฮ้ยเข้าไหมทุกคนเข้าไหม อืมมาว่ะ สิบ free spin นะคะไปกันเลยฮะ อืม มาแล้วทุกคนมาแล้วฮะไหลต่อไหม ทุกครั้งที่ เราได้ combo นะคะคูณเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะทุกคน เฮ้ยฟรีในฟรีหรือเปล่า ยังเหลืออีกหก free spin นะคะ หืมคูณห้าก็เบาๆไปดี ไปต่อฮะทุกคนไปต่อ หืมคูณเจ็ดไปเลยไหลต่อมาทุกคน ก็มาดีครับ หืมพันหกเบาๆนะฮะ มาดูยอดรวมของเราเดี๋ยวว่าเราได้มาทั้งหมดเท่าไหร่นะคะเราได้มาทั้งหมด สามพันแปดร้อยยี่สิบ บาทครับ พอไหมหรือไปต่อดีทุกคน เดี๋ยวเราขอลดหน่อยแล้วไปกันต่อเลย โอ้โห ยังยัง ยังไม่มาฮะ เฮ้ยมาว่ามาว่า อื้อหือไม่ได้ไม่ได้อะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากเล่นค่ายเดียวกับกุ๊กนะคะเดี๋ยวกุ๊กจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างสามารถกดสมัครกันได้นะคะมีพี่ๆแอดมินเนี่ยคอยตอบเพื่อนๆเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดอะทุกคน ไปกันต่ออะ อื้อหือเริ่มเงียบละเริ่มเงียบแล้วนะฮะ เราก็อย่าไปยอมแพ้นะ ไปกันเรื่อยๆ อือหือ โอเคอยู่ ได้อยู่ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้กุ๊กพอแค่นี้ดีกว่า อย่างน้อยเราได้กำไรมา สี่พัน แล้ว เดี๋ยว พอแค่นี้แหละ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวกุ๊กขอตัวนะคะ ไปใช้เงินแบบสวยๆเลยจ้า บ๊ายบายนะทุกคน